ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้มาโค้งสุดท้ายของ แม่เสมอโคตรเดิมด้วยพี่น้องเด้อ อ่าเข้ามาสามงวดสี่งวดติดแล้วงวดที่ผ่านมา อ่า เก้าห้า สี่หมื่น สี่สามกับสี่หมื่น เด้อพี่น้องเด้อเอางวดนี้เพิ่นจะฟันตัวใดรอโค้งสุดท้าย ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
อ่าเสมอเป็น
อย่างเป็นทางการแล้วพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีแอดมินสุขุสุขคนค่ะ
ทางการครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมโอ้ขอแม่ดังมั่งบัดนี้แม่ดังสมแล้วเนาะครับพี่ๆครับผม
ภาษาเบิดเมือง
ก็ให้เข้าเจ้าถือแน่ผู้เพิ่นบ่ทันถือจักเทียก็ให้เพิ่นถือนำแน่
อืม เออ
อืม
ให้เพิ่นได้ใส่ได้ บทนี้ปลดศีลเพิ่นนำแน
คน่ดังหนองตะไก้ครับพี่ครับผม
เอาไงว่า
อืม
ลูกสาวสั่งหยุดก็บ่หยุดพี่น้อง
อืม
เราอยากให้คนสืบ
เนี่ย
ลูกสาวอยู่เมืองนอกบอกว่าแม่เจ้าจะไปบอกเพิ่น
เออ
ไรเดอร์ฮาเจ้าบอกเพิ่นบ่ถือเพิ่นสิ <laughs> เจ้าอยู่ยากเด้มันนะว่า
เอามันก็มีถือบ้างบ่ถือบ้างธรรมดาละแม่เนาะอืม
<laughs> จ้าเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ
อย่าขวด น้ำอ้อยอย่าขวด เออ
อ่ะมีถุงพอพี่ถุงอยู่ที่
เก้านั่นล่ะ
เออ
อ่ะเพิ่นใส่ถุงบ่
ใช้ถุงมาแม่
เออ
บ่ใส่ถุง
แม่
อันเป็นยังไงก็แม่
บ่ใส่ถุง
ผู้ขายคือว่าแม่นเก่า
หลอดน้ำมา
งวดที่แล้ว
พูดอยู่แล้วนายคน
จ้า
คือ
ใส่ใส่เบิ่งหน้าดู
ฝันจังไดก่อนต่องวดเฮาน่ะเลขต่อ
ผู้เฒ่า
นั่งเฮ็ดหยัง
งวดเฮา
ตาต้องงวดในฝัน
คือไปนั่งอยู่พุ่น
อืม
ว่าเด็กน้อย
เอาหลอดเอาขึ้น
เขาสิ
อืม
ไปหลอด
มาขาหลาน
โอ้ยมันหมานมันหมาน
ทีแรกทีแรกนั่น
เออ
ครับ
ไม่มันขายอีหยังกันน่ะนะ
อืม
อันเพิ่นมาไทยอันยูอันยูทูบแม่แม่
เออ ฮะ
พ่อข้าจ้ะ
จ้า
อ่าแม่รับเงินก่อน
จ้าไว้กระเป๋านั่นจ้าจ้านั่นไว้กระเป๋านะ
อ่านี่เงินขายนะบ่อย
เออ
เห็น
หูดเลยค่ะนี่
ใส่
อยู่กระเป๋าหอยอยู่นั่น
ครับผมอ่ะ
เอา
จ้านั่นล่ะเคยนั่นล่ะ
นี่ละเงินหมานพี่น้อง
ไทยกันเองจ้าไทยกันเอง
เออ ครับผม อ่ะต่อไปแม่เฮาบัดนี่
จ้า
อ่ะอย่านั่งเด้อแหล่เด้อหงายเด้อ
<laughs> เรานั่งอยู่แล้วว่าหายได้บางนึง
ผู้เฒ่าสินั่ง
ผู้ขายของก็ยืนตัวเนาะ
ผู้เฒ่าสินั่งแล้ววันนี้
เออ เออผู้โตสิได้
เออ
เออ อันเขาสิมาขาหลานบัดนี้
จ้า
แม่ก็เลย ว่าจังไดก็คือมีสิบสี่ สิบห้า
เอา
โอดเด็กน้อย
เด็กน้อยเด็กน้อยนี่มันมาหลายคน
อืม
อืมมันมาหลายคนแบบว่าจักมันเครียดขมอีหยังให้กันดอกแต่ว่ามันบ่มักอันหลานไส้ของข่อย
อืม ครับ เออ ครับผม
มันเลยสิพากันมาตีมันมาขามันแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ขาดอก
เออ
มันกันอยู่ไกลกันอยู่แต่ว่าข่อยนี่ศูนย์มา
เออ
ข่อยเลยมาได้เด็กน้อยมุ่นี่ข่อยเลยว่าเป็นหยังกันจังสิมาขาลูกขาหลานยายสูเป็นอีหยังกันข่อยเลยว่าจังซี่
เออ ครับ อืม ครับผมอืม
เออ
อืมกูสิไปบอกพ่อแม่สูสิไปบอกผู้ปกครองสูข่อยเลยว่าข่อยศูนย์มาข่อยเลยมายืนว่าให้เขาเขาไปนั่งยุก
เออ
มาหินอ่อน
เออ
ครับผมก็
อันฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็มฟังนี่ก็เต็ม
เออ เออแม่ก็เลยตีเป็นศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์หนึ่งห้า
อืม เออเพราะว่าข่อยศูนย์มาหาเขาเด้
โอ้
อืมข่อยศูนย์มาหาเขา
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่ได้ฆ่ากันดอก
เออ
อืมข่อยเว้านำ
แต่ว่าแม่เป็นผู้ศูนย์
ข่อยศูนย์มากคืองวดศูนย์สี่อันข่อยมางวดนั้นเก้าศูนย์
ครับผม
กระแส
แม่พอ
ครับ
มาที่ดีด้วยแม่หนึ่งหาตอนนี้
ครับ เอาอันนี้คือ ต่องวดของคุณแม่เนาะครับเนาะให้มาตัวนี้ครับพี่ครับผม
จ้าจ้า
ใส่เบิ่งกันไหม
อืม
นี่พี่น้อง ใส่ใส่พี่น้องเบิ่งนี่ชุดต่องวดเลย จองวันว่าตัวนี้
ต่องวดมากนะครับเนาะ
จองวันว่าตัวนี้
ครับผมเอาต่องวด
จ้า
มาฟันโค้งสุดท้ายได้ยินว่าฝันคักคัก
เอาบัดนี้ คือได้ยินว่าแม่ฝันอีหยังก็คือว่าว่าฝัน
ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ฝันจำเลยคัก
เออ อืม
เมื่อคืนไปนอนนา
เออโอ้โห
อืมก็เลยไหวหัวบอนว่า
อืม
เอ้าขันผู้ขาจิถือเลขถือเบอร์อีหลีแล้วก็ให้ฝันเกี่ยวฝันตองนี่เด้อ
เออ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพุ่มเจ้าที่ปู่ย่าตายายก็เลยวาจั่งสินะ
ครับผมอืม
ก็เลยทองนะโม
อืม
แล้วนะโมสามจบแล้วก็เลยขอเพิ่น
อืม
บัดนี้ก็เลยฝัน
ครับ
ฝันว่า เฮียนคือจังเฮียนเป็นงานเนี่ย
อืม
อืม
คนก็มาหลายหลายอืมซุ่มพี่น้องจังอันอาคอร์ดจังหมู่เดียวกันจังจังยายเข็มกับหูจักกันเด้
อืม เออ
ครับ
หน้าตาหูจักกัน เออกับไอ้ไอ้อิ๋วผู้ยิ่ง
อืม
ที่ที่เคยเห็นหน้าที่หูจักกันมาแต่ง จัดเฮียนซอยกัน
ครับ
อืมบัดนี้เอ้าเฮียนเป็นหยังคือไต่เทียนบัดนี้
เออ
อืม
เทียน อันพี่ละอันจังสี่ละ
เช่นใหญ่ๆอ่ะ
ตัดไว้เป็นจุดเป็นจุดเออ อันบัดนี้เฮียนบ่เคยแอมห้อง
อืม อืม
อืมบ่เคยแอมห้อง สั้นอันอัน สั้นล่างนี่บ่เคยแอมห้อง
ครับ
บัดนี้เป็นแอมมาทางนี้ยาวไปเลยนี่
อืม
แอมยาวไปเลยปิ้นหน้าไปทางนี้
เออ
บัดนี้ผ้าม่านก็งาม เปลี่ยนสี
เออ
โอรสสี งามๆไปเลยแต่ว่าบ่มีสีแดง
เออ
อืม
อืมสี เย็นๆตาดีงาม
อืม
ข่อยก็แต่งตัวงามบัดนี้
อืม
อืมแต่งตัวงาม
อืม
แต่งตัวดีตัวงาม บัดนี้ซุ่มเขาเจ้าอยู่ทางนอกพุ่นพากันฟักเนี่ย
เอ้ยอ่ะ
โอ
อืม
อ่า
้
ฟักเนี่ยยินแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้ว
อุ้ย
โอ้
อืม มีพ่อใหญ่พุดแล้วก็พ่อใหญ่ไหว
อืม
นี่ๆๆหูจักว่าเพิ่นตายได้นี่แต่ว่าซุ่มหมู่นั้นข่อยบ่หูจักเพิ่น
ครับผม
อืม
ซุ่มเพิ่นมา
อืม
อยู่ทางนอกน่ะ
โอ้เพิ่นชวนกันมา
เออจักเพิ่นสิส่วนกันมาจังไดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่อั่น ทั้งเฮียนเพิ่นอยู่ข้างเฮียน
โอ้
ข้างจักสันแปลนไปเมิดจังสันข้างเฮียนเฮาจังสันแปลนไปเมิด
ครับผม อืม อืม อืม
แต่ว่าเฮียนหลังนี้มาเป็นเฮียนข่อย
เออ
อืม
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 พักเนี่ยใช่บ้านบ้านบ้านหรือว่าพักอยู่ไหน
เฮียน เพิ่นฝากอยู่ข้างเฮียนแต่ว่าในบริเวณบ้านข่อย
อ
อืม
เออ
ืม
ให้ว่าบ้านแม่จัดงาน
คือจังเฮียนข่อยจัดงานนี่เออ
โอ้
อืม
แต่ว่าซุ่มตายไปนี่ เพิ่นตายไปแล้วซุ่มเห็นเพิ่นนี่อันฟักเนี่ยอยู่หั่น
ครับผม ครับ
เพิ่นก้มอยู่จังซี่ล่ะฟักเนี่ยแล้วก็เพิ่นก็ สองคนเพิ่นนั่นล่ะอยู่เถียงเดียวกัน
อื
อืม
ม
บ่ปากบ่เว้าเลย
อืมบ่ปากบ่เว้าแต่บางก้มฟักเนี่ยอยู่
อืม
ฟักเนี่ย บัดนี้ ข่อยสิเลี้ยงคนพะนะ
ครับผม
ข่อยเลี้ยงคนข่อยเป็นบุญ
อืม
เลี้ยงคน
อืม
ว่าเฮียนหลังนี้เป็นเฮียนข่อยละ
เออ
อืม
ในความฝันนี่นี่
อืม
ครับ
อืม
อืม
อันใดก็ไม่หมด
ครับ
ไม่หมดเฮียนซ่านไม่หมดอืม
อืม
บัดนี้ข่อยก็เลยว่าบ้า กูคือฝันเกี่ยวเฮียนมันเฮียนหลังนี่มันเฮียนหลังใดก็ว่าเฮียนกูอยู่นะวางสินะ
อืมครับ
อืม
ก็ว่าเฮียนกูอยู่นะ
ครับ
จัดงานเป็นงานใหญ่ขอดกับมาซอย
อืม
แต่แต่งเฮียนแต่งจัดหม่องใดดีหม่องใดงามแล้วก็จัดใส่ใส่ผ้าม่านผ้าหยังจังซี่คือจังงานเฮียนเฮาสิอันลูกเต้าสิแต่งงานจังซี่นายมันแนวเม็ดแนวใหม่ๆเอออันข้างบ้านจังซั่นก็คนก็หลายๆนั่น
อืม โอ้งานกินดอง อืม เออ
ข้างบ้านเปลี่ยนไปหมด
เออ ครับ
อืมคือจังเป็นเปลี่ยนจังซี่ล่ะพอเป็นเปลี่ยนจังซี่ล่ะเป็นพื้นเปลี่ยนไปหมดเขาเจ้าก็นั่งอยู่ข้างๆอันข้างเฮียนน่ะนะข้าง
อืมอือ ๆ ๆๆ ครับ อืม อืม
บ่ได้เข้ามาในอันนี้เฮียนเฮาเด้
เออ
ในเฮียนเฮาดิ
โอ้ อยู่
รอบบ้าน
อยู่ซ่านอยู่รอบข้างบ้านเฮาเลย
รอบนอกรั้วว่าเถอะไป เออ
เออ
เออเปลี่ยนข้างบ้านเฮาไปเลยนั่นเพิ่นฟักเนี่ยอยู่จั่งซั่นขางอยู่กินอยู่ข้างบ้านเฮาเลย
อืม อืม เออ
เออซุ่มอ้อมอ้อมไปหมดเลยนี่
เออ
อ้อมไปหมดข้างเฮียนข่อยนี่
เออ
แม่นหมดเลย
ครับ
เออ
แสดงว่าคนอ้อมข้างบ่แวว
เอออันจังซี่คือข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อข่อยเฮ็ดเป็นแปลนจังซี่ล่ะเป็นเดินเป็นแปลนจังซี่ล่ะ
อืม อืม อืม
ข่อยกวาดแปลนจังซี่ล่ะแปลนไปหมดเขาเจ้าก็อยู่หม้องเป็นแปลนจังซี่ล่ะ
อืม
เต็มไปหมดข้างเฮียนข่อยนั่นน่ะ
อืม
อืม
อืมเทิงเฮียนกับหมู่ยายขอดบัดนี้ยายเข็ม
อืม
มาซอยข่อยเฮ็ดเฮียนงามนั่นน่ะเฮ็ดงานเหรียญบาทข่อยเงินน่ะเงินเหรียญบาทอยู่หั่นอยู่หม้องอันโต๊ะเคียงแป้งน่ะ
อืม อืม
วางไว้บัดนี้มาหยิบเอาเงินบาทข่อยไปข่อยเลยว่าเอ้าเงินบาทเดียวนั่นก็กล้าลักเอาไปติข่อยเลยวาจั่งสิเฮ้ยเสียใจบ่ได้ต้นนี่ข่อยเลยวาจั่งสิ
เออ เอ อ
ในฝันน่ะ
เออเออ
เออ
ครับ
มื้อเช้าเห็นกันข่อยเลยว่าเจ้าไปลักเอาเงินข่อยบาทนึงเพิ่นหัวฟ้าๆอยู่มื้อเช้านี่
เออ เออ
อืม
อืม
ในฝันน่ะจี
ความจริงดินี่
โอ้
เออ มื้อ
เห็น
เดี๋ยวเห็น
เช้านี่
ไปเช้านี่
โอ
เออ
ข่อย้สิขี่รถออกไปหน้า
อืม
ไปส่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก่อ้อยเขามาให้ข่อย
อืม
ครับ
เออแล้วข่อยได้ออกไปส่งพ่อใหญ่ได้เห็นกัน
อืม
เลย
ไปฝันเกี่ยวเจ้าจังจี
ข่อยฝันเกี่ยวเจ้าเด้อกับยายขอดนี่ซั่นดอกว่า
อืม
อืม
เพิ่นเลยมาซื้อเลขเด้วังหนึ่งหั่น
โอ
โอ้้
เพิ่นเลยซื้อน้ำข่อยห้าศูนย์
อ๋อ
ข่อยว่าอันเหรียญบาทก็เป็นมนมนมือก็เป็นห้า
เออ
อืมข่อยก็เลยตีว่าเจ้าไปลักเงินข่อยบาทหนึ่ง
เออ
ข่อยวาจั่งสิบาทเดียวก็กล้าลักเนาะข่อยวาจั่งสินะ
โอ้
ข่อยเลยตีใส่ห้าศูนย์
อ้าว บัดนี้ ม บ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่แม่บ่
บ้านเลขที่ก็อันคันว่าเป็นงานก็สิเกี่ยวบ้านเลขที่อยู่ล่ะพอเพราะว่าอืมข่อยว่าบ้านเลขที่ข่อยสี่เก้า
โอ
หมู่ห้า
้
อื
อืม
สี่เก้าห้า
ม
อืมหมู่หมู่สี่อันหมู่ห้า
เออ
บ้านเลขที่สี่เก้าหมู่ห้า
อ
อืม
เออ
อืมื
ม
แห่งว่าสามตัวละสี่เก้าห้าละ
อืมเออ
อืม
เอาไงว่าเขาฟักเขาฟักเนี่ยใช่บริเวณบ้านนั่นละ
ห้าเก้าสี่ เออ
เขาฝากกินอยู่ข้างบ้านเฮานั่นล่ะบริเวณบ้านเฮานั่นล่ะฝากกินผู้เฒ่าเด้
เออเออ
เออ
ครับครับ
อืมแต่ซุ่มตายไปนั่นล่ะฮู้จักกัน
แต่ว่า โอ
ครับผม
เว้าคุยกั้นถือกันดีคืออย่างนี้
อืม
อืมแต่ว่าข้อยก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่บัดนี้
เออ
อืมเอ้าก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่อันเพิ่นอันคือมาได้พะนะว่า
เออ
แต่พ่อเพิ่นบ่เข้ามาทางในล่ะแม่เนาะเพิ่นตายแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าได้ว่า
แต่ว่ามีแต่คนตายว่าว่าง่ายๆว่ามี
ว่าฮู้ฮู้จักอยู่เด้
มีแต่ผีมา
จ้าฮู้ฮู้จักในในความฝันก็ฮู้จักว่าเพิ่นตายไปอยู่
เออ ครับ อืมครับผม
เราตายไปแล้วเด้
อืม
พ่อใหญ่ไหว
เออ
รถตำเราตายพ่อใหญ่ปูนเราก็ป่วยตาย
คนละไหวเด้อครับเด้อ
ก็เลยว่า
เอฟ ซี ครับ
วันนั้นพ่อใหญ่ไหว
<laughs>
เมียเราชื่อว่าแม่ใหญ่ทิพย์
เออครับผมอืม
อืม เมียเราชื่อว่าแม่ใหญ่ทิพย์อืมบัดนี้ก็โอ้เมียเราเป็นผู้คนอ้วนๆน่ะเนาะข่อยเลยวาจั่งซี้พ่อใหญ่ไหวก็คือไปมาล่ะ
ครับ อ๋อ เออ
คือโอ้เมียเราผู้นี้
อืม
อันผู้สันไฮโลดีๆเนี่ยด้วนนี่ก็เลยวาจั่งซี้นะในความฝันน่ะนะยังคือพ่อเด้
ครับผม <chuckles> ครับ เออ เออ
ยังคอยไล่เลี่ยงไปเออผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ก็เลยว่าบัดนี้ก็ก็เลยว่าเอาคันว่าเฮียนกูเป็นงานเป็น
เออ
อืม
งานอีหยังจังซี่นะพอข่อยว่านี่
อืม เออ เออ
เป็นงานอีหยังเป็นฝันดีคือฝันร้ายข่อยเลยว่าจังซี่
อืม
อ่าบัดนี้แม่นี่แห่งว่าตีเป็นเลขตัวไหนแม่
อืม ตีก็กตีแม่นเลยตัวเก่าแล้วแล้ว
ตัวไหนล่ะแม่ตัว
ตัวนี้แล้วศูนย์หนึ่งห้านี่แล้ว
ศูนย์หนึ่งห้า
อืมเพราะว่าคือข่อยเว้ากับเจ้างวดก่อนนั่นวะ
โอ้เอาเงินนั่นเพิ่นเอาเงินบาทหนึงไปน่ะนะ
เออ
แม่เลยศูนย์ให้เพิ่นน่ะ
ข่อยก็ว่าเนาะเงินบาทเดียวนั่นก็รักเนาะ
อืม โอ้ครับผม
ข่อยเลยวาจั่งซี้นะเพราะว่าพอข่อยบอกเจ้าตั้งแต่งวดแรกมาแม่นบ่
อืม อืม ครับ
บัดนี้ข่อยบอกว่าศูนย์หนึ่งห้าแม่นบ่พอ
ครับผม
อืมเด้บัดนี้เพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม
เพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม
อย่าไปเฮอนำเขาหลายวาจั่งซี้ได้พอบ่แม่นข่อยอันอันอันนี้เอาดิบ่แม่นข่อยคิดเอาดิ
เออ เออ เออ
อย่าไปเฮอนำเขาหลายเลขดังมันบ่ออกดอกวาจั่งซี้พะนะ
เออ
อืม
มันออกตัวของเฮานี่ล่ะวาจั่งซี้แหม
โอ้
ว่าศูนย์หนึ่งห้าห้านี่แม่พอ
เออ
ข่อยก็เลยว่าข่อยเลยมักเลขศูนย์ห้าเด้บัดนี้
โอ้
เออ
อ่า
เพราะว่าข่อยศูนย์มาดิ
เออ
ข่อยเลยว่า
อืม
ข่อยเลยมาซ้ำอีกเมื่อเช้านี่
โอ
โอ้
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
้ อืม
อืม
ตัวเน้นๆของแม่คือศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า
จ้า จ้ากลับไปที่เพิ่มใส่เลขบ้านเจ้าของเลยล่ะสี่เก้านี่ล่ะ
เออ สี่เก้า
อืม
ทับห้า
จ้า
สี่เก้าทับห้าก็คือเป็น
อืม หมู
สี่เก้าหาเนาะ
จ้า
อืม
มันบ่หนีจากตัวเก่าดอกเลขกันนะมัน
เออ
อืม
ขึ้นแต้มหนึ่งนี่แหละ
จ้า
สามตัวเพิ่มตัวเพิ่มคือตัว
อัน
บ้านเจ้าของ
จ้างวดก่อนก็ให้พอไปว่าศูนย์สี่เก้ามันก็ยังมาออกอันศูนย์เก้าเด้พอ
เออแม่นอีดีอยู่แม่อืม
อืม มันก็ยังมาออกศูนย์เก้างวดก่อนให้ไปแปดห้าเก้ามันก็ยังมาออกเก้าห้านั่นเด้พอ
เออ เนาะแม่นอีดีเลยแม่
เออ
อืม
มันบ่หนีเก้าเด้เลขอันนี้เออบ่แม่นบ่แม่นเฮาสิ
อืม ครับผมอืม เออ
อุตริเว้าเด้พอ
เออมันมันแม่นอีหลีความจริง
อันดีใจได้บัดนี้พอ
เออ
ในความฝันน่ะดีใจไว้เจ้าของใส่เสียงามสุดงามไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดบุญอยู่เฮียนเฮียนสิเป็นงานดีใจหุ่มหุ่ม
ครับ เออ อืม
อืมดีใจหุ่มหุ่มดีใจหลายในความฝันน่ะนะเฮ้ยมาดีใจแท้เป็นเฮียนสิเป็นงานเพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยยายขอนเป็น
เออ แม้ว่า เมื่อเมื่อนี่เน้นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะฟันธงไปเลย
จ้าจ้ายังจ้าก็ยังว่าให้แม่นเนี่ยก็ใคร
อืม ครับผม
ผู้เพิ่นติดตามก็ให้เพิ่นถือแม่สันเด้ข่อยว่า
ฟันธงโค้งสุดท้ายครับพี่ครับ
เอาแล้วถือ
เออ
อืม
สามตัวสองตัว
แม่นเห็นบ่ข่อยเว้าข่อยแล้วขนหัวลุก
อืม
แม่แล้ว
อยู่นี่
อ
คนหัวลูกหยาบเลย
แม่
จ้า
ืม
เออถือให้แน่
อ่า
อืม
สาธุให้ถือเด้
ครับผมอืม
อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าที่ขอให้
อ่ะตามนั้นพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผม
อืม
ตัว